เอาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้มาในเห็นแสงสีเหลืองนั่นไหมครับผมมันก็คือ Gravity Gun จาก Half-Life นะผมอ่ามีอันนี้ด้วยไม่รู้มันคืออะไร แต่ว่าเราจะมากดใช้งานมันนะผมไม่รู้มันคืออะไรเลยแต่จริงๆแล้วอันนี้มันก็คือ Gravity Gun จาก Half-Life ผมเป็นปืนสีส้มที่เอาไว้เชื่อมต่อคนเดี๋ยวนั่นมันฟิสิกส์กันนะผมใครที่เคยเล่น Half-Life หรือก็ Garry's Mod นะผมก็น่าจะรู้ว่าผมปืนนี้มันเป็นปืนที่ เลือกสิ่งของดูสิ่งของที่มันเป็นเหล็กก็ทำแบบนี้ครับผม ว้าว ก็ครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมสู่ People Playground ด้วยผมอ่าขอโทษด้วยผมที่อาทิตย์ที่แล้ว ผมไปปรับไมค์ผิดนะผม เสียงมันก็เลยดูเหมือน ใช่ครับท่านใช่ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมน่าจะรู้แหละว่ามันเป็นเสียงอะไร ตอบแทนด้วยเพลงแบบ relaxing กันดีกว่าครับผม อันนี้ก็เป็น mod ที่ผมโหลดมาจาก Steam Workshop นะผมอ่ามันก็คือปืนอันนี้ครับผมเดี๋ยวผมมาให้ดูครับ นี่มันก็คือปืนนี่ผมมันก็คือปืนมันก็มันก็คือปืน <laughs> โอ้ยมันก็คือปืน Physics Gun จากจาก People Playground แหละแต่ว่าเขาเอามาต่อแท่งเหล็กอะไรให้มันดูเหมือน Physics Gun ครับผมอ่า mod ก็อยู่ตรงนี้ครับผม มันก็คือ Gravity Gun นะผมอ่าท่านผู้ชมสามารถหาได้ไง Workshop ของ People Playground นะผมเอาเป็นว่าเราจะมาทดสอบกันดูซิว่าไอ้ปืนเนี่ยมันต่างยังไง จริง ๆ มันไม่ต่างครับ แต่ว่ามันเป็นแค่ retexture ไปกันเถอะครับอ่ามาดูกันซิว่าถ้าเกิดเราให้พลังงานกับมันเนี่ย มันเดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นนะผม เริ่มต้นด้วยที่ generator ประมาณ สี่ร้อย วัตต์นะผมอ่าให้กระแสมันหน่อยนะผมดูซิมันจะเฮ้ยอ่าดูเหมือนว่ามันจะมันจะถือคนได้แข็งแรงขึ้นนะผม ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าผมปล่อยคนนะผม ปล่อยคนให้คนเนี่ยเฮ้ยจับหัวมานี่ฉันฉันไม่อยากไปฉันฉันนี่ไม่อยากไปใช่ไหมนี่นักโอ้ เกลียมนะผมโอ้โหดูสภาพผมนี่คือสาว <laughs> แท่งแท่งปืนหลงเหลือมาเลยอ่ะโอ้โหนี่ก็คือสภาพของ Gordon Freeman นะผมอ่าแต่เขาไม่ตายง่ายๆหรอกครับเพราะเขามีแฉลงคู่ใจของเขานะผมโอ้ ประสิทธิภาพของปืน Gravity Gun นะผมอ่าเป็นปืนที่เป็นเอกลักษณ์มากครับผมสมมติว่าถ้าผมมีเหล็กเนี่ยอ่าจริงๆในเกมนี้มันยังดูดเหล็กไม่ได้ครับผมถ้าผมสมมุติผมมีเหล็กเนี่ยนี่เชื่อมไปครับผมเราสามารถพ่นพ่นอะไรพ่นเหล็กได้ครับผมไม่ใช่พ่นดิสามารถ launch เหล็กได้ครับผมสมมติว่ามีคนอย่างนี้อ่าอยากใช้วิธีที่มันแบบ ใช้วิธีที่มันแบบ elegant ขนาดนี้นะผมสามสองหนึ่งนี่จะ what มันมันไม่สามารถเป็นแบบที่ผมต้องการเหรอเออ มันมันเด้งไม่ได้อะเฮ้ยไม่ได้จะไม่ได้จะเชื่อมต่อคนสักหน่อยนี่นี่ เหมือนต้องอาศัยแรงโมเมนตัมผมดูเหมือนมันก็จะไม่ได้ครับผมแต่ปืนนี้มันก็มีข้อดีอย่างนึงผมในการทุบหัวคนนะผมนี่โอ้เป็นไงครับผมมันเป็นอะไรที่แรงมากผมและมันก็สามารถเป็นหลอดตั้งไฟอ้าวมันสามารถเป็นตะแกรงได้ด้วยผมสามารถเป็นตะเกียงครับผม นี่แต่มันไม่สมดุลอ่ะใช่ครับผมเขาทำมาเขาทำมาเกินนะผมเป็นสินค้าจากจีนนะผม <laughs> ป ประสิทธิภาพของ Gravity Gun อันนี้โอ้โหจุดศูนย์ถ่วงมันไม่ค่อยมีเลย ประสิทธิภาพนี้สามารถยกได้แม้กระทั่งหุ่นยนต์นะผมเราสามารถยกหุ่นยนต์ขึ้นมาก็ ถล่มมานะผมอ่าถล่มแม่งไปเลยอ่าโหใช้จนประสิทธิภาพของปืนนี้ปืนซี่เหล็กหายไปเลยอ่ะและปืนนี้มันก็สามารถยกจักรยานได้ด้วยผมอ่าเป็นอะไรที่สบายมากผมทำให้จักรยานกลายเป็นเศษเสี้ยวไปเลยผมแล้วมันก็สามารถยกเก้าอี้ได้ด้วยผมเดี๋ยวเอาสิ่งของที่มันแข็งแรงหน่อยสิเอาได้ท้าใช่ไหมครับนี่มันสามารถเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดผมเสก realistic destructible skyscraper มันก็โอ้โห <laughs> เสกมาใหม่ดีกว่าครับผมอ่าประมาณประมาณนี้แหละอ่ามีท่านผู้ชมคนหนึ่งครับผมบอกมาว่าวิธีการทำให้เมาส์ใหญ่ทำยังไงครับผมจริงๆมากดตรงค้นหาของ Windows ตรงนี้ครับผม แล้วก็ค้นหาไปคำว่าที่ชื่อว่า mouse นะผม กดมานี้ให้ท่านผู้ชมมาที่ additional mouse options นะผมแล้วท่านผู้ชมก็ไม่ต้องไปสนใจนี้ครับผมแล้วก็ไปที่ pointers นะผมแล้วตอนแรกมันจะเป็น Windows default อันนี้ครับผมถ้าเกิดอยากได้แบบแบบนี้ครับผมอ่าท่านผู้ชมก็สามารถเปลี่ยนได้แต่ตอนนี้ผมเลือกเป็นแบบนี้อยู่ครับผมแล้วก็กด apply แล้วก็โอเคนะผม อ่าจากนั้นก็จะเรียบร้อยนะผมอ่ามาต่อกันดีกว่าครับผมปืนนี้มันสามารถ สามารถทำลายตึกได้เปล่าอ่ะมันต้องลองครับผมอ่ามี gravity gun แล้วนี่ยกยกยกกลายเป็นฮูลาฮูลาฮูป เฮ้ยดูเหมือนดูเหมือนพลังงานมันจะไม่พอสิครับเราก็ต้องใช้ใช้แรงเพิ่มครับผมอันนี้สมมุติว่าเหมือนเรามีสองมือนะผมอ่าเราจะใช้ fix cable นะผมแล้วเราใช้ propagation wire นะผมในการเชื่อมต่อให้ปืนเนี่ยมันยิงด้วยกันนะผมอ่า เรามาเริ่มกันดีกว่านี่ครั้งนี้มันก็จะมันก็จะดึงด้วยแรงสองสองมือผมซึ่งซึ่งมัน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 ก็ยังไม่พอดึงกี่แสนล้านนิวตันมันมันก็ไม่ได้ดังนั้นเราก็ต้องเพิ่มจำนวนสิครับโอ้โหอันนี้แบบแท่งเหล็กหายไปแล้ว เพิ่มมาอีกครับเพิ่มมาอีกอ่าประมาณนี้น่าจะเพียงพอนะผมเชื่อมเชื่อมและเชื่อมนะผมแล้วก็ตามด้วย propagation wire นะผมอ่าไม่งั้นมันก็จะติดไม่ครบห้าอันนะผมอ่า three two one นี่ดึงไปเลยดึง โอ้มา <laughs> ดึงคิดท่านผู้ชมคิดดูดิดึงจนปืนหายเลยหมดเลยอ่ะ เฮ้ยมันมันจะไม่พังเลยเหรอฮะ นี่กดกดดึงไปต้องหลายครั้งแล้วนะเนี่ยเฮ้ยดึงดึงดึงอ่าหรือว่าต้องต้องใช้เทคนิคนี้ผมเป็นเทคนิคที่ฟังในหนังสือโบราณโบราณนะผมคือดึงจุดที่มันอ่อนที่สุดนะผมค่อยๆดึงครับผมค่อยๆดึงครับผมมันจะสามารถดึงได้หรือเปล่าครับผมดึงดึงครับผมนี่สร้างความผันผวนให้กับตึกเหมือนกับถูก earthquake นะผมหรือว่าหรือว่าแผ่นดินไหวนั่นเองไม่ไหวแล้วดูเหมือนว่าปืนนี้มันจะอ่อนเกินไปสินะเราต้องใช้ เอ่อ ต้องค่อยๆดึงตามส่วนที่มันอ่อนนะผม สมมุติว่าตรงนี้ อ่า ค่อยๆดึงมันเป็นจุดที่อ่อนแอนะผม ดึง ดึง อะไรเนี่ย มัน มันไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย โอ้ เริ่ม เริ่มเกิดครับ นี่เห็นไหมครับ ถ้าเกิดฟีเจอร์มันเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ครับผม ให้ท่านผู้ชมทำแบบนี้ครับผม เอามันลงมา คลิกขวานะผม resize นะผม กด shift ค้างนะผม แล้วก็ดึงแบบนี้นะผม โอ้ พระเจ้าช่วยนะผม โอ้ท่านผู้ชมดูปืนต้องใหญ่นะผม แต่ดูแค่นี้เองอ่ะ มันดูน่ารักมากเลย เหมือนปืนยิงหนังยางอ่ะ อีไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวถ้ามันไม่ถล่มนะ เฮ้ย ตึกนี้เขาก็ออกแบบมาไม่ดีนะผม อ่ากำลังจะพูดเลยว่ามันออกแบบมาดี โอ้ ประสิทธิภาพในการประมวลผลคงต้องรออีก สิบ ปีนะผม ไว้เรามีคอมนาซาเราจะมาพังตึกกันแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส นะผม เพราะว่านี่ครับ เดี๋ยวผมสาธิตดู ผมเสกอะไรมาก็ตามเนี่ย มันจะยังลื่นๆอยู่ใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมดู เนี่ยมันจะยังลื่นๆอยู่ใช่ไหมครับผม มันยัง หกสิบ เอฟ พี เอส อยู่ ก็ยัง ก็ยังถือว่าโอเคนะ แบบ เพราะมันมีตึกอะไรต้องเยอะ อะไรประมาณนี้ ชิ้นส่วนฟิสิกส์อะไรแบบเนี้ย แต่พอผมเริ่มทำวีรกรรมอะไรอ่ะ อย่างเช่นผมเอา Rocket Launcher มายิงอย่างเงี้ย frame rate ก็จะร่วงระนาวครับผม เห็นไหมมันจะร่วงนิดนึงครับผม แต่ว่าถ้าผมทำให้มันพังเนี่ย มันก็จะร่วงยิ่งกว่า เห็นไหมครับ เอฟเฟกต์ควันอะไรเยอะแยะนะผม โอ้โห คนนี้มันรอดได้ไงเนี่ย คนนี้มันรอดใช่ไหมฮะ เราก็ต้องจำกัดชิ้นส่วนนะผม อ้าว จะเอาชิ้นส่วนพวกนี้ออกไปนะผม อ่า มันไม่สมควรอยู่ในโลกของ people playground นะผม เฮ้ย เราต้องดึงมันนะผม เฮ้ย ต้องจับให้มัน จับให้มันมี grip หน่อยสิ คนนี้เหมือน อารมณ์เหมือนเขาแบบอยากอยากหนี แล้วก็ดึงที่อันนี้ออกไปให้เขาเนี่ยสามารถหนีได้แล้วกัน หรือว่ามันต้องเพิ่มกระแสไฟฟ้าเหรอ มันจะได้ มันจะได้มีพลังงานที่เอ่อมากขึ้นอ่ะ อ่า เพิ่มกระแสไฟฟ้า ตึงอ่า เพิ่มเข้ามาที่ปืนโดยตรงนะผม อ่า มันจะได้รับพลังงานแรงเหวี่ยง ดึง บอกให้ดึงไง ดึงสิ ดึง แต่มันไม่ดึงอ่ะ มัน Gravity Gun ปลอมมาจากจีนงั้นเหรอฮะ มัน มันมาจากจีนใช่ไหมโอ้ I'm very sorry ท่านผู้ชมครับก็บทเรียนนี้สอนให้รู้ว่าไม่ควรเอา generator ไปอยู่ใกล้สิ่งของที่มันแดงๆครับผม อย่างเช่นถังระเบิดครับผม ไม่งั้นมันจะเกิดเหตุการณ์นี้ครับผม เฮ้ยแต่ตึกนี้มันก็ยังมีชีวิตอยู่อะไม่รู้เขาทำได้ไงนะผม แต่ว่าไอ้เจ้าปืนนี้มันก็ยังมีประโยชน์อยู่นะผม ถ้าเอามาเชื่อมกับ generator สองอันไปเลยเออทำไมต้องสองอันไม่รู้นะผม เออใช้ fix cable ให้มันอยู่ที่เดิมนะผม แล้วก็เอา wire มันคือ wire เอามาเชื่อมต่อกันแบบนี้นะผม อ่า เป็น parallel แล้วผมอ่าแล้วก็กด activate นะอ้าวมันต้องกดค้างนะอันนี้มันสามารถมันก็ยังสามารถยกคนได้ครับผมอ่ามันคือ gravity gun นะผมอ่าแต่ว่าถ้าหุ่นยนต์ตัวนี้มาแตะต้องกับตัวเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะเกิดสิ่งนี้ครับผมโอ้ มันเป็นปรากฏการณ์ gravity gun reaction ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับโลกจริงเลย แต่ว่ามันเป็น มันเป็นหลักฟิสิกส์ใน people playground นะผมอ่าแต่ว่าหุ่นยนต์พวกนี้ดัน ดันเหมือนจะพยายามจะรอดงั้นเหรอ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะไม่ใช่วันรอดของพวกเขานะผม เพราะว่ามันใกล้จบคลิปแล้วผมก็สำหรับท่านผู้ชมที่อยากเอาปืนอะไรมาให้ผมทดลองอีกเนี่ย หรือว่าอะไรที่ท่านผู้ชมสนใจผมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผม แล้วก็แปะลิงก์ mod ด้วยยิ่งดีแล้วผมอ่าเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์อะไรที่มันน่าสนใจมาทดลองในคลิปหน้าครับผมที่ท่านผู้ชมแปะไว้ผม ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ผมหรือว่าชอบ Gravity Gun อันนี้นะผมท่านผู้ชมก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ด้วยครับผมมาเพื่อเป็นการให้กำลังใจผมนะผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับดูนี่ครับผม บึ้ม โอ้ ขอบคุณที่ดูถึงจุดนี้นะครับผม